อยู่ตรงไหน
เปิดกระจกกับปุ้ย
มันไม่มีเทียนใหญ่เลย
ไม่ไรแล้วก็เทียน แล้วก็จุดวางไว้ข้างในปุ้ยเสียบไปเลย ปุ้ย อืม
มันไม่ได้มีวิธีต้องบอกใช่ไหม
ไม่ต้องงั้นอธิษฐานเนี่ยเหมือนกับที่เราอธิษฐานนี่
ไอเหรียญนั่นเองอ่ะ
เรียนอะไรจ๊ะ
เหรียญ5 สตางค์เองอ่ะ เองเก็บไว้เนี่ย เอามาหมดเลย
นี่ไง เอาไปแจกคนที่รัก
เหลือแค่นี้เหรอเขาก็ให้เลยได้เยอะ
นี่ไง
เต็งถ่าย
นี่ไง แบงค์นี้จะไปให้
เราจะทำพิธีล้างเงินกันนะคะ
จะได้เป็นกลับมาเป็นร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าแสน